สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
นี่ชุดละในบอลชุดละบอ
นี่อยู่กับ เราอู่ช่างเทคนะครับ สวัสดี จุงกะแมวบางโปนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ DC 70 นะครับ
จะไม่รู้แค่รูปกี่
นี่ก็ ยกฝานะครับ
ฮัลโหล
ทำเหมือนเดิมนะครับ สเต็ปไล่เบาอู่ช่างเทค
ฮัลโหล นู่นสมัยอะไรโทรครับทางเรื่องกระแส มาลิจะมึงไงเนี่ยโจตู้จ้ะ บ้าน มาช่วยเราเนี่ยเรียกมาโจตู้ งบติ้งลูกสูบดูเลยด้วยจ้ะ ลูกสูบ
สเตอร์แล้วนะครับ
น้องอ่ะลูกยาวลูกสูบ
คันนี้1,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ลูกยางปีอ่ะที่มามุยที่มามุย
1,000 ชั่วโมงนะครับ ได้ใจ
บ้าลูกสูบ
ปั่นจะนับจริง
ที่สลักของเนอะ
นี่เตรียมเลาะนะครับ
โอ้
ហើយក្អិនវិតឥតកៃ
ติจัดให้ครับ ปรับโซ่นะครับ อันนี้เป็น DC 70G นะครับ DC 70G Plus อยู่ คันนี้อยู่บ้านทับเสรีนะครับ ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยาครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ คันนี้ สำหรับแมวบางโปนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรมา สอบถามช่างเทคได้ครับ 0862596335 ครับ นี่ช่างเทคก็กำลังเชื่อม ฝาตู้นะครับ
บาท
พี่ถามว่าใช้ที่เครื่องยี่ห้ออะไร
เชื่อมลาซาด้า
มี FC ถามมานะครับ ว่าตะเข็บเชื่อมแบบนี้ใช้ตู้เชื่อมยี่ห้ออะไรครับ นี่นะครับ ตู้เชื่อมบ้านๆนะครับ ใช่เฮ้ย
ลุด
อันนี้เป็นลูกค้าทาง ตาพระยานะครับสระแก้วนะครับ
ขอไฟบัคคอทองคำมั้ย
ดูเยอะบ้าเด็กกิโลอ่ะ
เจ๊ให้คนทอง
แต่ก็
เดินสุดท้ายเลย
เจ๊ให้
บอกโลเลย เดินบักเลย ไปปรับ
นี่ขอทางเข้าทะลุนะครับ ก็ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ขอทางเข้าอันนี้ ขอทางเข้าฝั่ง ซ้ายนะครับ ก็ลูกค้าบอก เปลี่ยนให้หน่อย จัดให้ครับ นี่ให้ลูกค้ากำลังให้ลูกค้าไปซื้ออะไรอยู่นะครับ
นี่เป็นสัญญา
เพราะว่าถ้าเป็นอะไร ทางอู่จะไม่ค่อยไปซื้อเองนะครับจะ ส่วนใหญ่จะ
บัตรมาราลูโบ
จดรหัสอะไรไปเลยนะครับ ให้ลูกค้าไปซื้อ เราคิดแต่ค่าแรงนะครับ ค่าไหล ออกเองนะครับ ตัดฟันเรียบร้อยนะครับอันนี้ ก็รถ1,000 ชั่วโมงครับ การสึกหรอก็จะมีบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะ ทำตัว ทำให้ฟางลงกลางร่องนะครับ
อันนี้กูตามเลย
อันนี้ก็น่าจะเอา L50 เนี่ยนะครับ ลากเทเลอร์นะครับ L5018 ใช้คันนี้นะครับ ลาก ดู สาลี่ลากข้าวนะครับโอ้ใหญ่มาก โอ้ พี่ตุ้ย มันตันสาลี ขโมยตันร้านเนี่ยเนาะ
โลโล
6 ตันเนาะ สาลี่นี่น่าจะใส่ได้6 เกวียนนะครับ
จุ่มเจอบ้านมันจะใส่กัน
ใหญ่มาก
มีอะไรเยอะเลย
โอ้ยเนี่ยบาน
ตอนนู้น
มาดูแนวเชื่อมกันต่อครับ
แต่บรเลย แต่เซิร์ช
มาก็ อะไรก็คือ
ชื่อพเนยอนท้ายนี่เหรอ
มาทางเดี๋ยว
เทศ
อันนี้ก็10 ปีก็ประมาณนี้
พระก็กูไอ้เงี้ยหนู
10 ล้อ10 ล้อถูกนะ
ฮะ
ครับ10 ล้อก็ รับจบจบ
นี่ครับ
ติดต่อทำได้อะไรรับทำหมดเลย
พันชั่วโมงนะครับ อันนี้รถพันชั่วโมงก็จะเริ่มมี การสึกนะครับ แผ่นเลสยังสึกนะครับ นี่ครับ ถ้าจะ
มันรับเธอรับ
ปูเลสก็ทางอู่ก็รับปูเลสนะครับ เป็น ไม่ได้ ปูเต็มเลยนะครับ ไม่ได้ปูแค่ครึ่งเหมือนที่ศูนย์ทำมานะครับ เราปูเต็มเลยสุดเลยครับ จากหน้าไปสุดข้างหลังเลย แล้วที่จะเน้นย้ำเลยนะครับวงเดือนนะครับห้ามถอดออกนะครับ เพราะมันจะ มีปัญหามากครับถ้าถอดวงเดือนออก
เราเด่นจ้า
จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับคันไหนที่ ถอดวงเดือนนะครับใส่ตัวเว้นตัวนะครับ จะ ดูตรงฟางนะครับฟางมันจะ ตกแบบไม่เรียงนะครับ ตกเป็นกองเป็นกองนะครับเป็นกระจุกกระจุกนะครับ เพราะว่ามัน จะรอฟางให้เต็มช่องวงเดือนนะครับมันถึงจะออกไปข้างหลังนะครับ
ล็อกต่อเองอาจจะ หน้ากันไกล
นี่นะครับ DC 70นะครับหนึ่งรถพันชั่วโมงนะครับ พันชั่วโมงแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับ 1,000 ชั่วโมง สิ่งที่ควรตรวจเช็คนะครับรถพันชั่วโมงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับลูกปืน คอนะครับ ลูกปืนคอ ลูกปืนลูกหมุนนะครับ มาดูโซ่
เจียแล้วเจีย เจียแล้ว
ว่าหมดสภาพหรือยังนะครับเพราะว่ารถพันชั่วโมงแล้วครับ
ลูกมันจู ต้องอยู่กับบ้านรู้ไหม บ้านมันอยู่
แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ
ไปเดินก็
1,000 ชั่วโมงต้องเช็คช่วงล่างนะครับ
เช็ค อันนี้ก็สเปล
เช็คไว้ก่อนนะครับดี นะครับ แล้วตัว เฟืองขับนะครับ ตัวนี้ต้องมันเปลี่ยนบ่อยๆนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของ ล้อแท็กนะครับ อันนี้จะ
เที่ยงกับ
บุ แล้วก็ลูกปืน ตะแกรงร่อนนะครับ ถอด ตัวนี้ถอดตูดออกมานะครับ ตัวตะแกรงร่อนตัวนี้นะครับมันจะมีลูกปืน สองฝั่งนะครับซ้ายขวานะครับ ลูกปืนจะอยู่ช่วงนี้นะครับอยู่ช่วงนี้ นะครับ ชักตะแกรงออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน แล้วก็พวก แผ่นตบข้าวนะครับสกรู1สกรู2นะครับ ก็ มันเช็คดูรถนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับ อย่างอันนี้ก็เนี่ยครับคอทางเข้าตรงนี้1,000 ชั่วโมงนะครับเรียบร้อยทะลุแล้วนะครับ เป็นเลสนะครับเป็นเลสยังทะลุนะครับบางคันรุ่นเก่าๆมันจะเป็นเหล็กนะครับ ถ้ารุ่นใหม่จะเป็นเลส ถ้าไปซื้อก็อะไรก็มีเหล็กก็มีนะครับเลสก็มีนะครับ อันนี้ แล้วก็1,000 ชั่วโมงก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ชุดน้ำมันนะครับ น้ำมันห้องเกียร์ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
เราดูเรามาลึก
ตัวนี้ห้องเกียร์นะครับน้ำมัน
โอ้ไปลึก
6.5 ลิตรนะครับ 6 ลิตรครึ่งนะครับ
มีนำใช้ของศูนย์นะครับ
ลิตรเดียวไป
ตรงนี้ก็ นะครับ28 ลิตรนะครับ
ตา ของเกียร์นาทุนที่ลิตรที่มันลิตร2.1
ตรงนี้นะครับห้องเกียร์นะครับ หน้าตู้นวดนะครับ ก็น้ำมัน 2.1 ลิตรนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ
เปลี่ยนถ่ายตอนที่ ต้อง ดูทั้งเลย ถ้าดูทั้ง
แล้วก็ ลูกปืนชักใบมีดนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแบบทุกปีนะครับ แล้วก็เป็น แผ่นชิมครับ แผ่นชิมนะครับถ้าเปลี่ยนได้นะดีเพราะว่า มันจะทำให้ตัดข้าวดีนะมันจะไม่เสียงดังนะครับ
ก็เลยเปิดเลย
ก็ดูแลรถก็ประมาณนี้นะครับ FC ท่านใด มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวทางอู่ช่างเทคจะมีคำตอบให้ครับ
ยินดีให้บริการครับประทับใจครับ ให้คู่ต้า อันกระป๋องคัน
ลูกค้าท่านใดสนใจครับ ติดต่อ 0862596335 ครับ ช่างเทคครับ ยินดีให้บริการนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ สวัสดีครับ
เอาที่อยู่นี่ก็ได้